ขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพรถไฟทางสถานีทุ่งสงนะครับท่านผู้โดยสารมี ตัวโดยสารก็จะได้เปิดเตรียมสิ่งของทำเล่าท่านรอรับการโดยสารที่ชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ชั้นสามนะครับตัวที่สอง สาม สี่นะครับเดินเลยหัวปลายบ้านโป่งในที่ใต้นะครับไปประมาณสี่สิบเมตรนะครับ ตัวที่แปดที่เก้านะครับจะอยู่หัวปลายบ้านโป่งในที่ใต้นะครับสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับจะอยู่ประมาณหน้าร้านค้านะครับ
ครับ ตอนนี้บรรยากาศยามเช้านะครับที่ สถานี บ้านโป่งนะครับรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ กำลังจะเข้าจอดที่ชานชาลาที่หนึ่งของ สถานีบ้านโป่งนะครับ รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพ ปลายทางชุมทางทุ่งสงนะครับ วันนี้นะครับผู้โดยสารมาใช้บริการ พอสมควรนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดด้วยนะครับก็ทำให้ผู้โดยสารเบาบางลงนะครับ เนี่ยเป็นบรรยากาศยามเช้าของ สถานีบ้านโป่งนะครับทางด้านนู้นนะครับเราจะเห็น กองกองสินค้านะครับที่จะไปกับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะฮะกองอยู่ทางด้านนู้นนะครับ เพราะว่าตู้สินค้านะครับ ก็อยู่ทางติดกับ หัวรถจักรนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศ ผู้คนเดินทางนะครับวันนี้ก็เบาบางลงนะครับ ในสถานีให้สัญญาณขบวนจะเข้าแล้วนะครับ สำหรับสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ ก็ ทำการสร้าง สถานีใหม่อยู่ทางด้าน ใต้ของสถานีเก่านะครับก็ใหญ่อลังการเลยทีเดียวนะครับด้านหน้าที่เห็นนะครับ ส่วนสถานีเก่านะฮะก็จะ อนุรักษ์เอาไว้นะครับ นี่นะครับสถานีหลังใหม่ตอนนี้ก็สร้างประมาณไปได้ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็เหลือแต่ตกแต่งภายในแล้วก็มุงหลังคา นะครับ ก็จะแล้วเสร็จนะครับ ไว้อีกหน่อยก็จะเป็น สถานี สำหรับรองรับท่านผู้โดยสาร นะครับ ก็จะเป็น คาดว่าบางส่วนก็เป็นติดแอร์นะครับเป็นห้องปรับอากาศ นี่นะครับคือสถานีใหม่ของ สถานีบ้านโป่งนะครับแล้วก็ สถานีเก่า นะครับก็จะ อนุรักษ์เอาไว้นะครับไม่รื้อ เพราะว่าสถานีนี้ หลาย สร้างหลายสิบปีแล้วนะครับ ตอนนี้สัญญาณเครื่องกั้นนะครับทางด้านเหนือของสถานี บ้านโป่งนะครับก็ ส่งสัญญาณดังมาแล้วก็แสดงว่าขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางชุมทางทุ่งสงนะครับกำลังจะเข้าจอดที่ชานชาลาที่หนึ่งของสถานีบ้านโป่งเดี๋ยวเรามาชม ริ้วขบวนกันว่าวันนี้ยาวแค่ไหนนะครับ รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับทิ้งโค้งบ้านโป่งมาแล้วนะครับเห็นไกลๆนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยอะตอมนะครับ เป็นหัวรถจักรดีเซลนะฮะ ผลิตจาก ประเทศฝรั่งเศสนะครับ อะตอมสี่หนึ่งสี่หกนะครับ นี่นะริ้วขบวนของ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปกับขบวนนี้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ วันนี้มีตู้นอนสองตู้ท้าย
สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งข้างหลังมีความตกแต่งขึ้นลงที่บ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของทำเอาท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เรียบร้อยครับรถจอดเทียบชานชาลา ที่หนึ่งครับรถ เร็วขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพต้นปลายสถานีทุ่งสงครับ
วันนี้ซื้อตั๋วธรรมดานะฮะชั้น สามนะครับไปลงประจวบคีรีขันธ์ ขึ้นขบวนก่อนครับ